10 มิถุนายนนี้นะครับ เจอกันได้เลย 2 ทุ่มตรงนะครับ กับ Facebook Live จอห์นและพล่ากุ้งเก้าอี้เสริมถามมาต่อไปครับ
ตอบทุกเรื่องแน่นอนนะครับ สดสด Facebook Live ครั้งแรกบนโลกใบนี้กับเก้าอี้เสริมเราสองคน ดูกันให้ได้นะจ๊ะ กดไลค์กันด้วย เจอกันครับ 10 มิยอ
เป็นไงบ้าง
อาร์เซนอลไงอาร์เซนอลไงอาร์เซนอลไงวันนั้นผมไม่ได้ดู
เป็นไงบ้างผมถาม ความรู้สึกคุณหน่อยความรู้สึก คือ
แมตช์สุดท้าย
กี่ปี 21 ปีป่ะที่สเปอร์ไม่สามารถจบอันดับเหนือกว่าอาร์เซนอลได้ ปีนี้เป็นปีที่แบบมีโอกาสมากที่สุดแล้ว
ถูกต้อง
ถึงขั้นแบบลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำอ่ะ4แมตช์สุดท้ายคือสเปอร์เนี่ยขอให้ได้แค่ 3 แต้ม ก็จะอยู่อันดับเหนือกว่าอาร์เซนอลแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแมตช์สุดท้ายนี่คุณโดนไป
ครับ
5 ดอก
แมตช์สุดท้ายเจอนิวคาสเซิลเนี่ยสเปอร์ไทยแลนด์คนที่เชียร์สเปอร์ทั้งประเทศมีเพจอยู่ในนั้นหมด
5เม็ด คุณตูนบอดี้สแลม ถามนี่มีเซเลบคนไหนที่เชียร์สเปอร์บ้างในประเทศเนี่ยที่คุณพอจะรู้จัก
พี่ตูนบอดี้โตโน่พาคิน
โอเค โตโน่
โตโน่
ผมก็เชียร์สเปอร์มาตั้งนานแล้วนะครับ
พี่บอยพีชเมเกอร์
บอยพีซเมเกอร์
ครับผม
บอยพีซเมเกอร์
ก็นั่นแหละประมาณเนี้ย
จริงเหรอโอ้อยากรู้มากเลยแบบมีใครบ้างวะ
อ่ะพี่ นี่คอมเมนต์เก่าเดอะสตาร์หัวโล้น
อ๋อเฮ้ยพี่เพ
พี่เป็นมา
ชรมาเป็นด้วยเหรอ
สเปอร์ครับผม
ว้ายโอ้โห
นั่นแหละพอแมตช์สุดท้ายเจ้าของหัวหน้าแฟนเพจโทรมาหาผมคุณพล่ากุ้งมาร่วมงานหน่อยเนี่ยจะมี
เพจ
meeting กัน
โอ
ดูกันแล้วมีเอาเสื้อส้เปอร์ไทยแลนด์มาเซ็น
โหสุดยอด
แจก ผมติดงาน
โอ้ยจัดงานใหญ่เลยเหรอจัดงานแบบที่ไหน Impact อะไรอย่างเงี้ยเลยป่ะ
ไม่ใช่เป็นแบบเตะบอลก่อนด้วยเตะบอลแล้วก็นั่งดูบอลด้วยกัน
อ๋อเหรอ เด็กสเปอร์เหรอ
พูดตรงว่าก่อนดูเนี่ยแมตช์นั้นใครจะไปคิดเจอนิวคาสเซิลทีมตกชั้น
เออ เออ
แล้วแมตช์สำคัญด้วย
เออ
ก็ต้องคิดว่าน่าจะเล่นดี
เออเออ
โดนนำ 1-0 2-0 ไล่มา
เออ
2-1 นิวคาสเซิลเหลือ10ตัว
อุ้ย10 ตัวด้วยเหรอ
10 ตัว
นี่ผมลืมไปเลยเนี่ยว่านิวคาสเซิลโดน10 ตัว
โอกาสดีมากแต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา
โอ้ย
หูแม่งโต้กลับโต้กลับโต้กลับ
ไอเชีย 5-1
ไอ้บ้า
เฮ้ยแล้วคือแบบผมอะทีแรกไม่รู้ว่าผลของสเปอร์เป็นยังไงเว้ยแต่คือแบบผมดูบอลอยู่ฮะแล้วก็ดูว่านอนเตะรู้สึกกับวิลล่าแล้วก็แบบว่าคือแบบในสนามอยู่ดีแม่งก็เฮงขึ้นมาแบบไล่เหตุผล
ชีรูแฮตทริกป่ะ
ใช่แฮตทริกแม่งยิงเยอะมากแล้วไอ้ผู้บรรยายก็บอกว่าโอ้ตายแล้วครับตอนนี้สเปอร์แบบทางแฟนบอลอาร์เซนอลทราบผลของสเปอร์แล้วครับพอแบบ 3-1 4-1 5-1 แม่งเฮเป็นละลอกละลอกเลย
ดิ
21 ปีอ่ะ
ช้ำ
คุณก็ยังจะเชียร์ต่อไป
เชียร์ผมไม่ได้เชียร์เพราะทีมมันเก่ง
คุณเชียร์เพราะอะไร
ผมเชียร์เพราะผมชอบ
เดี๋ยวกันคุณบอกไม่ได้เชียร์เพราะทีมมันเก่ง
คือบางคนมาเชียร์ทีมแมนยูมาเชียร์ทีมบาร์ซ่าเชียร์นู่นนี่เพราะว่าชอบเพราะมันเก่งแต่ผมมันเชียร์มาตั้งนานแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเชียร์เพราะอะไร
คือแปลว่ามันไม่ได้เก่ง เออ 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 เออตอนนั้นคุณเชียร์เพราะอะไรวะ
แต่จริงๆไม่มันเป็นบอลแมตช์แรกที่ผมดูเป็นพรีเมียร์ลีกแมตช์แรกที่ผมดูสเปอร์แข่งกันอะไรไม่รู้เอ้ยคุณพอเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
อ๋อ ถ้าเปิดมาเจออาร์เซนอลป่านนี้ก็คง
เฮ้ยแต่ในวันที่เราเจอกันนอนกับสเปอร์มันจบที่สกอร์เท่าไหร่กันบ้างนะที่เจอในฤดูกาลอะ
มีความ เฮ้ยก็ เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้ว
สเปอร์ชนะหรือนอนชนะ
<laughs> เฮ้ยเราจะเข้าเรื่องของเราหรือยัง
อะไร
เราจะเข้าเรื่องของเราหรือยัง
ได้ ปล่อยไว้ก่อนฤดูกาลหน้าเดี๋ยวว่ากัน
ครับผม ฤดูกาลหน้าอ๋อโอเคโอเคโอเค
นะฮะก็ตามสคริปต์เลยนะครับเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะฮะ
ครับอ๋อเปลี่ยนเรื่องเหรอครับ
สคริปต์เขียนว่า
อ๋อนี่ไง
ดีใจไหมที่สเปอร์ได้แพ้
ขอ แสดงความยินดีกับแฟนๆสเปอร์ด้วยที่ได้ไป UCL ฤดูกาลหน้าเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จในรอบกี่ปีพอจำได้หรือเปล่าครับ
ไม่จำไม่ได้
เฮ้ยแล้วปีที่ผ่านมาได้ไป UCL ป่ะ
ได้ ไป
ได้ไปฮะ
เฮ้ยฤดูกาลที่แล้วไม่ได้ไป
เอาไม่ได้ไปเหรอ
ฤดูกาลแล้วจบที่เท่าไหร่วะ5-6จำไม่ได้
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ไป
โอเค
ฤดูกาลนี้เลสเตอร์ไงเลสเตอร์ได้ไปไง
โอ้ยนี่เป็นทีมความภูมิใจของคนไทยเลยใช่ไหม
คุณว่าไงอ่ะ คุณว่าไงอ่ะ
อะไร
อัศจรรย์ปะล่ะ
ผมว่าเรียกว่าอัฒจันทร์เลยดีกว่า
ก็เหวอ
ต้องขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์แล้วก็กรี๊ดเลย
คือไม่รู้อะแล้วมีคนได้ตังค์ด้วยแทง5 ปอนด์ใช่ไหมเดาว่าเลสเตอร์ได้แชมป์อะแม่งได้กี่เท่าอะ
แม่งได้เท่าไหร่วะ
1 ต่อเท่าไหร่ไม่รู้แต่ได้เป็นล้านอะ
เหี้ยล้านปอนด์เหรอ
ล้านบาท
ล้านบาทไอ้เหี้ยโอเคก็ยินดีกับสเปอร์ด้วยเอ้ยยินดีกับเลสเตอร์ด้วยละกันนะครับ